ใจตัวเองแล้วก็หลุดพ้นได้เลยก็มี เห็นไหม
ครับผม ในส่วนการฟังและการเรียนรู้น่ะเกิดความเข้าใจนะครับ เข้าใจแล้วก็ น้อมปฏิบัติในสิ่งที่เราพิจารณาดูว่า สิ่งที่เราได้ฟังนั้นกับสิ่งที่เราปฏิบัติเนี่ยมีความสอดคล้องกันไหม แล้วเราก็มองเห็นว่ามีความสอดคล้องกันอยู่เรายังอยู่ในแนวทางในเส้นทางที่ ถ้าแปลภาษาง่ายๆให้ฟังกันง่ายๆไม่ต้องแปลความเยอะก็คือ ผมยังเป็นคนดีอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเราปฏิบัติในทางในศีลในธรรมในแนวทางที่ ไม่เป็นคนชั่วนะครับเอาอย่างนั้นแล้วกันนะครับพูดกันเป็นภาษาบ้านๆไม่ต้องยกอะไรมาให้เข้าใจยากยิ่งขึ้นไปไม่ต้องละเอียดขึ้นไป ในความหมายที่ผมสื่อนะเป็นแบบนี้ สิ่งที่เราได้ฟังสิ่งที่เราได้เรียนรู้เรายังอยู่ในเส้นทางนี้อยู่นะครับไม่ไปนอกรีดนอกรอยไม่ไป ขัดแย้งกับสิ่ง ข้อปฏิบัติธรรมที่พระเจ้าได้ทรงสอนเอาไว้นะครับ ตามพระไตรปิฎกสุดแท้แต่เราไม่ได้ออกนอกกรอบตรงนั้นอยู่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้มุ่งเป้าว่าผมต้องหลุดพ้นจากกิเลสผมต้องดับขันธ์นิพพานผมต้องเป็นพระอรหันต์เราไม่ได้มุ่งเป้าอย่างนั้นเพียงแค่ปฏิบัติตัวให้อยู่ในกรอบของสิ่งที่เรียกว่าคำสอนของพระเจ้าผมว่าเพียงพอแล้วนะครับยังเข้าใจในส่วนนั้นอยู่ โอเคครับสาธุสาธุทำงานต่อ คือถ้าจะอธิบายง่ายๆคือความหมายที่อาจารย์กู้ชาติพูดอะไรว่า ผมปฏิบัติธรรม เหมือนไม่ได้ปฏิบัตินะครับปฏิบัติเหมือนไม่ได้ปฏิบัติคือให้กลมกลืนไปกับสภาวะของ ธรรมชาติของธรรมะนะครับผม
ก็จะอยู่ในสายของสุกวิปัสสโกนะก็สบายสบาย นะไม่ต้องลำบากมากแต่ก็ วิ่งทวนกระแสอยู่ นะอันไหนไม่ดีเราก็รู้เราก็ไม่ทำจากปุถุชนก็เลื่อนขั้นมาเป็นกัลยาณชนคนดีของสังคม คนดีของในบ้าน คนดีของในคนในชุมชน ใช่ไหมไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนเขา ไม่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เขาเนี่ยยากลำบากเพราะเรา ครับหรือทุกข์ใจเพราะเรา อย่างเงี้ย คือคนกลุ่มนี้เนี่ยก็คือจะมีตั้งแต่ฐานกัลยาณชนเข้ามาหาอริยชน นะครับ ก็จะมีเยอะแยะ แต่ถ้าเป็น กัลยาณชนก็ยังไม่ได้ลดกิเลสแบบจริงๆจังๆนะครับ ก็พูดให้ตรงๆก็คือยังไม่ได้พ้นศีลปตปรามาสนั่นเอง นะครับ รู้นะว่ากิเลสเนี่ยไม่ดีนะ รู้ว่าเรื่องนี้ไม่ดีนะ รู้ว่าเรื่องนี้ไปทำแล้วเป็นทุกข์นะแต่ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็จริงนะ แต่ก็รู้ว่ายังเป็นกิเลสอยู่แต่ก็ตัวเองก็ไปทำอย่างนี้นี่เขาเรียกว่าศีลปตปรามาสนะครับยังไม่ได้ เอาจริงๆจังๆนะแต่ก็มีสัมมาทิฏฐิแล้วนะก็รู้แล้วว่าสิ่งนี้ ดีสิ่งนี้ไม่ดีนะแล้วก็เห็นความจริงตามความเป็นจริงได้แล้ว นี่ก็คืออยู่ขั้นของกัลยาณชน ที่ พยายามที่จะก้าวเข้าขอบเขตของโลกุตระแต่ก็ยังไม่ได้เอาจริงๆจังๆก็ยังอยู่ในฐานกัลยาณชนปุถุชนชั้นเลิศอยู่ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ส่วนใหญ่เราก็จะเลื่อนฐานจากปุถุชนคือคนชั่วนะคนที่ชอบเที่ยวเตร่ชอบความ สร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พ่อแม่ห้ามมาสิ่งนี้ไม่ดีแล้วก็ทำอย่างเงี้ยนะครับกินเหล้าเมายาเที่ยวเตร่สารพัดใช่ไหมสมัยหนุ่มๆเนี่ยก็จะทำกันแบบนี้ นั่นก็คือปุถุชนผู้หนาแน่นด้วยกิเลสผู้ยังโมหะด้วยอวิชชา ที่มีกำลังมากอะเนาะ แต่พอเรามาเจอธรรมะได้ยินได้ฟังธรรมะใจเราก็รู้สึก สิ่งเหล่านี้เนาะเราทำไปก็เริ่มรู้สึกตัวเนาะ เนี่ยเพิ่งมารู้สึกตัวเมื่อมาเจอธรรมะใช่ไหม พอเรารู้สึกตัวแล้วเราก็พยายามที่จะไม่ทำในสิ่งเหล่านั้น เพื่อจะไม่เกิดความเดือดร้อนนะ พยายามอยู่ในกรอบของศีลก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดลูกเมียเขา ไม่ พูดในสิ่งที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ไม่ได้โกหกใครใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้เที่ยวเตร่ไม่ได้เล่นการพนัน อันนี้ก็คือเป็นพื้นๆที่กัลยาณชนจะต้องทำ นะครับส่วนที่ละเอียดกว่านั้นก็คือจะต้องถึงอธิศีล ที่ยิ่งยิ่งขึ้น นะให้บริสุทธิ์ด้วยศีลข้อที่1บริสุทธิ์ด้วยศีลข้อที่2บริสุทธิ์ด้วยศีลข้อที่3ไม่มีขาดไม่มีทะลุไม่มีด่างไม่มีพร้อย เนี่ยก็คือจะพัฒนาขึ้นไปหาอริยชน ถ้าจะเป็นประมาณนี้นะถ้าเราพูดถึงศีลห้านะ ถ้าศีลห้าโดยทั่วๆไปที่เราไม่ฆ่าสัตว์นะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ ทำให้สัตว์ตายเพราะเราไม่ได้ฆ่าด้วยมือตัวเองนะ อันนี้ก็คือศีลกัลยาณชนโดยทั่วๆไป ที่ไม่ทำร้ายสัตว์แล้วนะ ครับแล้วก็ ไม่เอาของคนอื่นนะ แต่ก็ไม่ได้แยบคายถึงขั้นอธิศีลที่ยิ่งยิ่งขึ้นถึงขั้น ไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย นะไม่ว่าศีลข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5ก็เหมือนกันก็เป็นฐานของกัลยาณชนโดยทั่วไป นะครับที่พัฒนาจาก ปุถุชนหยาบๆขึ้นมาเป็นปุถุชน คนดีของสังคมคนดีของครอบครัว นะครับ เนี่ยเราก็จะแยกเกรด ภูมิของแต่ละภูมิได้แต่พอเริ่มเข้าอริยะเนี่ยจะต่างกันไป จะเริ่มเคี่ยวเข็นกิเลสแล้วนะเริ่มมาสำรวม พฤติกรรมกายวาจาใจ การกินอยู่หลับนอน เริ่มวิ่งทวนกระแสละทีนี้ เริ่มจะวิ่งทวนกระแสของพฤติกรรมเก่าๆของเราเช่น สิ่งที่ชอบสิ่งที่พอใจ เช่น อะไรอะเริ่มอ่านจิตอ่านใจเข้าไปถึงจิตละเพื่อให้ศีลเนี่ยอยู่ ในความเป็นปกติไม่ให้ขาดไม่ให้ทะลุไม่ให้ด่างไม่ได้พลอยนะ นี่ก็คือเดินเข้าหามรรคละ ตามลำดับ นะ เนี่ยเห็นเราจะเห็นความต่างใช่ไหม ความต่างระหว่างปุถุชนก็คือหยาบหยาบแล้วพอกัลยาณชนก็จะ เลื่อนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งที่ไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นแล้วนะ ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร ไม่มุสาไม่โกหกใครแล้วยังอยู่ในฐานของกัลยาณชนยังไม่ได้เข้าขอบเขตของอริยะ แบบนี้เยอะในสังคมพุทธเยอะมาก นะครับแต่ ส่วนที่น้อยก็คือสังคมที่ลดกิเลสจริง เนี่ยจะน้อย สังจนมีศีลเป็นปกติอ่ะ น้อยมาก จนไม่ต้องมาเข่งขรึมไม่ต้องมาควบคุมเนี่ย ปฏิบัติก็เหมือนไม่ปฏิบัติเนี่ยเหมือนอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่นะ เพราะเป็นผู้มีปกติศีลแล้วไม่ทำผิดศีลเป็นธรรมดา นะครับแล้วก็ไม่ต้องมาควบคุมด้วยว่าจะต้อง สำรวมอย่างนู้นสำรวมอย่างนี้นะ เพราะจิตพ้นละไม่ไปทำเป็นธรรมดาละเป็นปกติของผู้มีศีลละ อย่างนี้จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนี่ก็คือการก้าวเข้าหาอริยชนแล้ว ศีลข้อหนึ่งก็ละเอียดขึ้น นะครับแยบคายขึ้น เห็นอะไรเด่นชัดขึ้น อธิศีลที่สูงขึ้นเพราะเห็นมุมมองแห่งศีลข้อที่หนึ่งที่ละเอียดแยบคายมากขึ้นแล้วก็สามารถควบคุมไม่ให้เกิดการขาดทะลุด่างพร้อยที่ได้มากขึ้น แล้วเป็นปกติศีลนะเป็น สามัญศีลที่ ไม่ผิดศีลเป็นธรรมดา นะครับอย่างเงี้ยอย่างเราผู้เจริญมาอีกขั้นหนึ่ง เนี่ยระดับของพระอริยะจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งก็จะต่างจากกัลยาณชนค่อนข้างเยอะเพราะกัลยาณชนนี่เป็นคนดีโดยทั่วไปเท่านั้น แต่ไม่ได้เป็น คนที่ สามารถลดกิเลสได้จริง เป็นคนที่ วิ่งทวนกระแสใจ นะครับ วิ่งทวนกระแสความต้องการของใจ อย่างนี้คืออริยะจะต้องวิ่งทวนกระแสความต้องการของโลกิยะของตัวเอง นะครับก็จะมีความต่างกันอยู่ประมาณนี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราก็จะรู้เองละพอเราสมาธิมาเรื่อยๆสมาธิมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะรู้เอง ว่าโอ้ขอบเขตของศีลแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่ มีประมาณไหน ครับ ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณนะครับทุกท่านครับ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัวก่อนครับขอบคุณครับอนุโมทนาครับสาธุครับ